มาสรุปเรื่องราวของเยอร์เกนคล็อปกันหน่อยค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะ เยอร์เกนคล็อปก็ได้มีการประกาศออกมานะคะ ว่าเขาจะโบกมือลาหงส์แดง liverpool หลังจากจบซีซั่นนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าทุกคนได้ยินเรื่องราวนี้ก็รู้สึกช็อกไปตามๆกันนะคะ ตัวติ๊กเองก็รู้สึกช็อกเหมือนกัน เพราะว่าติ๊กเองไม่ได้เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ คือเราเตรียมใจสำหรับเรื่องนี้ แต่เราไม่ได้เตรียมใจไว้ว่าคล็อปจะไปหลังจากจบซีซั่นนี้ คือเรารู้อยู่แล้ว เรารู้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่าคล็อปไปแน่นอน แต่จะไปตอนที่หมดสัญญา แล้วก็เราคิดว่า เอ้ย ช่วงเวลาที่เหลือ เราก็พยายามกอบโกยความสุขให้ได้มากที่สุด สร้างความทรงจำที่ดีต่อกันให้ได้มากที่สุด แล้วก็สู้ไปด้วยกันอย่างมากที่สุดอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้มีใครคิดว่ามันจะมาถึงเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เมื่อวานค่ะสโมสร liverpool นะคะ ก็ได้มีการประกาศออกมาปล่อยคลิปออกมา ซึ่งเป็นคลิปความยาวที่มีระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เกือบเกือบ ยี่สิบห้า นาที ก็เป็นเรื่องราวที่คล็อปเนี่ยก็ได้มีการพูดแหละนะคะ มีการบอกลาแฟนๆนะคะ โดยคล็อปเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงสาเหตุที่เขาเนี่ยจะไปเนาะจะไปหลังจากจบซีซั่นนี้ แล้วก็มีการพูดถึง FSG ที่หลายๆคนตั้งคำถามว่ามีปัญหากับบอร์ดบริหารหรือเปล่า ทำไมถึงได้ไปณเวลานี้นะคะ คล็อปก็ได้ตอบคำถามนี้เหมือนกัน รวมถึงเมื่อวานค่ะ ก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะ คล็อปก็ได้มีการตอบนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ ติ๊กก็จะสรุปให้ทุกคนฟังให้มันจบภายใน สิบ นาที บางอันมันอาจจะยืดเยื้อบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะไปที่สรุปแรกเลยนะคะ ที่คล็อปเนี่ยก็ได้มีการพูดออกมานะคะ เอ่อ ในคลิปแรก ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยนะคะ โดยคล็อปนะคะได้บอกค่ะว่า I will leave the club as the end of the season ผมจะออกจากสโมสรหลังจากจบซีซั่นนี้ ผมเข้าใจได้ว่าหลายคนคงตกใจเมื่อได้ยินมันครั้งแรก I love absolutely everything at this the club. ผมรักทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ ผมรักเมืองนี้ ผมรักกองเชียร์ของเรา ผมรักทีมงานสตาฟของเราทุกคน ประโยคที่ทำเอาติ๊กแบบน้ำตาแบบคลอ คือร้องไห้เลยแหละนะคะว่า I'm running out of energy ผมกำลังจะหมดพลัง ผม ผมรู้สึกว่าเหมือนผมกำลังวิ่งออกไปโดยที่ผมกำลังจะหมดแรง ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก หลังจากมันผ่านมาเป็นเวลาหลายปีที่เราอยู่ด้วยกันมา มันมีความเคารพ มันมีการให้เกียรติ ซึ่งมันมากขึ้น มากขึ้นทุกๆปี อย่างน้อยที่สุด ผมเป็นหนี้พวกคุณ นั่นคือความจริง นี่คือสิ่งที่เยอร์เกน คล็อปป์ได้มีการพูดนะคะ ใน ในคลิปที่ปล่อยออกมาเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ แล้วก็หลายๆคนก็ตั้งคำถามว่า เอ เยอร์เกน คล็อปป์เนี่ยมีปัญหากับบอร์ดบริหารหรือเปล่า คล็อปป์ก็ยืนยันนะคะว่าเขาเองไม่ได้มีปัญหาอะไร ปัญหาหลักๆเนี่ยมันก็คือมาจากตัวเขาเองเนี่ยแหละนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขากำลังหมดแรง ในขณะที่เรานั่งคุยนั่งประชุมงานกันเกี่ยวกับการเตรียมงาน เอ่อ ในซัมเมอร์ต่อไปเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่คุยกันว่าเราจะไป เอ่อ เข้าแคมป์ที่ไหน เราจะเตรียมงานยังไง วางแผนระบบยังไง เกี่ยวกับ ซัมเมอร์หน้า อยู่ๆ ความคิดเนี้ย มันก็ผุดมาในหัวของเขาว่า มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องโบกมือลา liverpool เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินต่อไปทำงานต่อไปได้ โดยที่เขากำลังหมดแรง เหมือนคนมันหมด passion นะคะ feel แบบคนที่ทำงานอยู่ที่เดิมมาในระยะเวลาหลายๆปี แบบเขาก็อยู่กับทีมมาเกือบเก้าปีเนาะแปดปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่ปีฤดูกาล สองพันสิบห้า นั่นคือฤดูกาลแรกที่คล็อปเข้ามา ปีแรกที่คล็อปเข้ามานะคะ แต่จากตอนนั้นมองย้อนไปคล็อปก็บอกว่า อืม มันนานเหมือนกันเนาะ มันเป็นเวลาเกือบเก้าปีแล้วเหรอเนี่ย ที่ ที่เขาอยู่กับ liverpool มา ติ๊กเองก็เข้าใจนะว่ามันเป็นระยะเวลาที่เมื่อเราคนคนหนึ่งอะอยู่กับที่หนึ่งทำงานกับที่หนึ่งนานๆอะเหมือนมัน passion มันหมด energy มันหมด มันจะมีเรื่องราวพวกนี้ผุดมาในหัว เหมือนอย่างตัวติ๊กเองที่ทำเพจ ที่ทำเพจที่ทำที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ติ๊กก็มีช่วงหนึ่งเหมือนกันที่ติ๊กรู้สึกว่า เออ ขี้เกียจว่ะ หมดพลัง อยากเลิก อยากทำ แต่บางครั้งอ่ะ มันก็จะผุดขึ้นมาอีกครั้งว่า เออ ก็ฉันก็ยังมีพลังที่จะต้องทำอยู่ เหมือนเราทำวนอยู่เงี้ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ติ๊กคิดว่าตัวคล็อปเองก็คงเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ และแน่นอนค่ะว่าในบทสัมภาษณ์ เอ้ย ย้อนย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ คือ คือคล็อปเองค่ะ เขาก็ได้บอกนะคะ ในบทสัมภาษณ์เมื่อวาน คล็อปเองเขาก็ได้บอกนะคะว่าสิ่งที่เขาแบบอยากจะขอเลยคือ ขอให้เราเนี่ยไม่ต้องร้องเพลง ขอให้แฟนๆเนี่ยไม่ต้องร้องเพลงให้กับเขา อยากให้แฟนๆเนี่ยยอมรับการตัดสินใจของเขา และสิ่งที่เขาขอนะคะ มันมีอยู่ประมาณ สองสาม อย่าง ก็คือ หนึ่ง อย่าเพิ่งรีบร้องเพลงให้กับเขา หลังจากที่เขาบอกเรื่องราวนี้ไป มันก็คงเป็นเรื่องที่แบบทุกคนก็คงอึ้ง อื้ออึงอ่ะเป็นแบบ feel แบบตึง ในสนามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าหากว่าขอ ได้อีกอย่าง อย่าเพิ่งสร้างเกมอย่าเพิ่งทำอะไรก็ตามแต่เพื่อผมเพราะว่ามันไม่จำเป็นเลย สิ่งเดียวที่เยอร์เก้นคล็อปต้องการคือต้องการแรงสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้กับทีม ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว เขารู้ซึ้งมากๆสำหรับความสัมพันธ์ของเราเนี่ยระยะเวลาที่ผ่านมาแน่นอนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากๆและไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว เรามีช่วงเวลาที่ดีมากๆเราจะมีช่วงเวลาที่ดีที่เป็นเกมสุดท้ายของเขาจริงๆ หรือ มันจะมีช่วงเวลาต่างๆนานาที่เหลืออยู่จากเนี้ยอย่าเพิ่งรีบร้อน ที่จะทำอะไรเพื่อเขา อยากจะให้โฟกัสที่ทีมอยากจะให้ส่งแรงสนับสนุนให้กับทีมนะคะนี่คือสิ่งที่คล็อปได้พูดแล้วก็นะคะหลายๆคนเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงออกมาพูดในเวลานี้ ทำไมถึงไม่รอให้จบซีซั่นหรือใกล้ๆจะจบซีซั่นเพราะว่านี่ในช่วงเวลาที่สำคัญมันจะกระทบ อะไรต่อทีมไหมคือคล็อปก็ได้บอกนะคะว่าตอนที่เขาพูดเนี่ยว่า liverpool สองจุดศูนย์ เขาไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมีตัวเขาในปีต่อๆไป จะมีผู้จัดการทีมระดับท็อปมาที่นี่และจะทำให้เราเล่นฟุตบอลที่ดีต่อไปได้ มันเป็นอนาคตที่ยอดเยี่ยมของทีมอย่างแน่นอนนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมไม่ใช่การเป็นผู้โดยสารที่จะคอย รบกวนกระบวนการนั้นๆนะคะเมื่อถูกถามถึงผู้จัดการทีมคนใหม่คล็อปก็ได้บอกนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาโดยคล็อปได้บอกนะคะว่า ทำไมผมผมต้องทำด้วยล่ะสิ่งที่ผมสร้างมาตลอดสิ่งที่เราสร้างมาตลอดแปดปีครึ่งที่ผ่านมา มันเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่งมากๆ และสิ่งสุดท้ายนะคะพวกเขาต้องการคือต้องการคำแนะนำจากชายแก่คนหนึ่งที่กำลังจะจากไป และเมื่อนักข่าวถามถึง reaction ของนักเตะนะคะว่าเมื่อรู้เรื่องราวว่าคล็อปกำลังจะออกไปเนี่ยนักเตะรู้สึกอย่างไร เยอร์เก้นคล็อปนะคะได้บอกนะคะว่า นักเตะเนี่ย ซ้อมกันแบบปกตินะคะมันไม่ใช่ว่าพวกเขารู้ข่าวแล้วพวกเขากำลังจะเตรียมปาร์ตี้สำหรับผมแต่พวกเขาเนี่ยก็ออกไปซ้อมกันตามแบบปกติมันค่อนข้างจะแตกต่างกับผู้จัดการทีมที่ ถูกไล่ออกหรือใครสักคนที่เข้ามาแล้วก็ say goodbye คล็อปบอกนะคะว่ากับนักเตะเนี่ยเขาได้มีการพูดคุยกับนักเตะทั้งหมดแหละและหลังจากนั้นก็ได้มีการคุยกับใครอีกสองสามคนนะคะนักเตะไม่ได้มีคำถามอะไรมากมายนะคะมีคำถามนิดหน่อยเรามีมีความเป็นมืออาชีพนะคะข้อตกลงกับนักเตะมันมีระยะเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันเริ่มฤดูกาล เราอยู่เราเองก็อยู่ในนั้นแบบสมบูรณ์เรามีปีที่สมบูรณ์มากๆและในทีมก็มีบรรยากาศที่ดีมาก เรียกได้ว่าไม่มีนักเตะคนไหนที่เศร้าเลยกับการที่คล็อปจะจากไป แต่ทุกคนเนี่ยก็ยังทำงานกันปกตินะคะ ทีนี้มาที่ประเด็นที่หลายๆคนตั้งคำถามนะว่าเฮ้ยแบบมีปัญหาภายในหรือเปล่า มีปัญหากับ FSG หรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าคล็อปได้บอกไปตั้งแต่ในคลิปนะคะที่มีการปล่อยออกมาสโมสรปล่อยออกมาเนาะ แล้วก็เมื่อวานในงานแถลงข่าวเนี่ยคล็อปก็ได้มีการตอบนักข่าวถามในที่นักข่าวถามย้ำเกี่ยวกับ การบริหารงานของ FSG นู่นนี่ต่างๆนานานะคะคล็อปก็ได้บอกเหมือนเดิมว่าก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร คือเขาบอกว่ามันคงไม่ง่ายหรอกที่ ในงานนี้จะมีใครมาตำหนิเจ้าของแล้วบอกว่า FSG เนี่ยควรใช้จ่ายมากกว่านี้ควรใช้จ่ายมากขึ้นเออแบบไม่ควรขี้งกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล็อปก็บอกว่า I'm always happy ก็คือแบบผมเนี่ยมักจะพอใจกับสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือที่ผ่านมาเนี่ยคือ FSG ก็ มีการสร้างนะคะมีการสร้างมีการต่อเติมอัฒจันทร์ต่างๆนานามีการสร้าง เอ็กซ์ตร้า Training ขึ้นมาซึ่ง สิ่งเหล่านี้ มันจะอยู่ไปอีก สี่สิบห้าสิบ ปีข้างหน้า นั่นคือวิธีการที่เราทำถูกต้องแล้วนี่คือวิถีของ liverpool ซึ่งผมชอบนะผมชอบมากๆการที่เรา ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ไม่ว่าจะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแบบ เอ่อ premierleague มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับการที่เราเนี่ย เก็บได้แค่เก้าสิบเจ็ดแต้มหรือเก้าสิบสี่แต้มแล้วเราไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกหรือแชมเปี้ยนลีกได้คล็อปบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเซ็นสัญญานักเตะสักคน แต่ถ้าหากว่าใครจะตำหนินะคะแต่ถ้าใครจะโทษเนี่ย ก็โทษที่ผมแหละนะคะการที่ทีมทำทุกอย่าง คือคือทุกวันนี้คือทีมเนี่ย การมีทีมเนี่ยคือสามารถทำทุกอย่าง ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสิ่งที่คล็อปเขาได้บอกก็คือก็ตามสไตล์คล็อปสไตล์นะคะความเป็นแบบ gentleman ของเขากันแบบความมีการที่คล็อปเนี่ยคือคล็อปเขาเป็นคนที่แบบ gentle เขาเป็นคนแบบ gentleman อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะไม่เคยโทษนะคะต่อให้มันจะมีปัญหาจริงหรือไม่มีปัญหาจริงคล็อปไม่ใช่คนประเภทที่จะปาขี้ใส่สโมสรตัวเอง เขาเป็น เคยเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นอยู่เสมอมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มีประเด็นที่หลายๆคนแบบถามถึงเป๊ปลินเดอร์ว่าเฮ้ยแบบหลังจากนี้เป๊ปลินเดอร์มือขวาของคล็อป จะขึ้นมาแทนที่คล็อปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะคล็อปก็ มีการพูดถึงลินเดอร์นะคะเป๊ปลินเดอร์ว่า เขาเนี่ยรู้สึกขอบคุณเป๊ปลินเดอร์มาก คือเป๊ปลินเดอร์เข้ามาแล้วมันสร้าง Impact อะไรให้กับเขานะคะ มันสร้าง Impact ให้กับเขา มันทำให้เขาเนี่ย ได้เรียนรู้ได้เห็นถึงมุมมองต่างๆนะคะ แล้วก็ทีนี้ค่ะมันก็มีการพูดถึงนะคะ ถึงอีกสองคนนะคะ ที่ได้มีการออกไปก็คือเรียกได้ว่าออกกันแบบยกชุดนั่นแหละนะคะ มีก็จะมีแบบว่าเยอร์เกนคล็อปใช่ไหมเป๊ปลินเดอร์ปีเตอร์คาเวียปีเตอร์คาเวียสนะคะแล้วก็มิว วิเตอร์นะคะที่ออกไปนะคะ โดยโดยโดยทางด้านของเอ่อที่เมื่อวานนะคะได้มีการแถลงข่าวกับคล็อปนะคะนั่นก็คือฮอร์แกนนะคะฮอร์แกนก็ได้พูดถึงแหละว่า เออแต่ละคนเหมือนมีแนวทางของตัวเองว่าแบบ อยากจะออกเพื่ออาจจะไปเป็นผู้จัดการทีมอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ก็เลยออกกันยกชุดแต่แต่โดยปกติเรื่องนี้นะคะ มันมันเวลาที่ผู้จัดการทีมออกเนี่ยเหมือนเขาจะมีทีมงานตัวเองเขาก็จะออกพร้อมกันหมดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แต่คือเราอาจจะรู้สึกผิดปกตินิดนึงตรงที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยคล็อปเหมือนวางไว้วาง วางเป๊ปลินเดอร์ไว้เหมือนเป็นมือขวาไว้ให้วันนึงที่เขาวางมือเป๊ปลินเดอร์จะยังอยู่ แล้วก็ผู้ช่วยของเขาก็จะยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่พอมันออกไปแล้วก็ก็คงมีคำถาม นะคะแต่จากเมื่อวานนี่ก็รู้สึกว่าเออ ก็ก็เคลียร์ประมาณนึงแหละก็คิดว่าเออมันก็เข้าใจได้นะคะมันก็เข้าใจได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ย ตั้งคำถามนะตั้งคำถามว่าแล้วใครจะเข้ามาเป็นกุนซือทีมคนใหม่ของทีมที่จะมาสานงานต่อนะคะให้กับเยอร์เกนคล็อปต่อจากเยอร์เกนคล็อปอะไรเงี้ยอืม ตอนนี้นะคะทางด้านของสโมสรเนี่ยเขาก็ได้มีการ หาแล้วแหละตอนนี้มีการพูดคุยมีการมองหาแล้วแหละเริ่มมีการมองหาตัวแทนของเยอร์เกนคล็อปบ้างแล้วอย่างที่ที่ก่อนเกริ่นไปก่อนหน้าว่าคล็อปเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับการเลือกแต่ให้คำแนะนำนะคะคือเหมือนแบบสโมสรถ้าหากว่าสโมสรเนี่ยต้องการคำแนะนำจากเขาเขาสามารถให้ได้ นะคะอย่างที่เขาบอกไปว่าสิ่งที่เขาต้องการคือต้องการคำแนะนำจากชายแก่ๆคนหนึ่งที่กำลังจะออกไป นั่นแหละนะคะก็ก็รอดูว่าใครจะเข้ามาแต่ตอนนี้นะคะคนที่ เป็นตัวเต็งที่แบบโอ๊ยมีข่าวแรงมากๆนั่นก็คือ ท่านชายนะคะคุณชายชาบีอาลองโซอาลองโซนะคะที่ มีฟอร์มที่ดีมากๆตอนนี้นะคะแบบการคุมทีมของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหกำลังรุ่งเลย แล้วตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่า จะเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาแทนที่ เยอร์เกนคล็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะมาสานงานต่อที่จะมาทำหน้าที่ต่อจากเยอร์เกนคล็อปนะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเอ้ยอีกเรื่องนึงที่หลายๆคนตั้งคำถามแล้วก็สงสัยนะคะว่าคล็อปมีปัญหาเรื่องของสุขภาพหรือเปล่าทำไมถึงออกนะคะ เยอร์เกนคล็อปค่ะก็ได้บอกนะคะว่าไม่มีอะไรเลยคือเขาเนี่ยแข็งแรงดีเขาแข็งแรงดีเขาสบายดีทุกอย่างดีไปหมดเลยมันอาจจะมีบางครั้งแหละที่มันอาจจะรู้สึกเล็กๆน้อยๆซึ่งก็เป็นไปตามอายุนะคะอันนี้คือสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปบอกนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเลยนะคะก็ ในฐานะแฟนเนาะ ที่ติ๊กเล่ามาเมื่อกี้ติ๊กอาจจะ ไม่ได้เรียบเรียงมันอาจจะสลับกันไปสลับกันมานิดหน่อยต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่า ยัง move on ยัง move on เป็นวงกลมเหมือนกันนะคะหลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้สึกเหมือนกันติ๊กติ๊กเองก็ move on เป็นวงกลม นะคะ move on เป็นวงกลมเพราะว่า ติ๊กเองนะคะติ๊กอาจจะ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เกิดมาแล้วเชียร์ liverpool เลยเหมือนอย่างพี่ๆหลายๆคนที่โดยเฉพาะผู้ชายที่เขาดูบอลเขามีฟุตบอลอยู่ในสายเลือดกันอยู่แล้วเนาะ แต่ ติ๊กนะคะ กล้าพูดเลยว่า เกินครึ่งของชีวิตติ๊กเนี่ยติ๊กมี liverpool อยู่ในนั้น ติ๊กเชียร์ liverpool มา สิบเจ็ดปีนะคะ ติ๊กเชียร์ liverpool มาสิบเจ็ดปีแล้วก็ แล้วก็ มันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า ตลอดระยะเวลาเกือบเก้าปี ในการเป็นแฟน liverpool ของติ๊กอะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดมันเป็นช่วงเวลาที่ happy ที่สุดแม้ว่ามันจะมีบางครั้งที่มันจะ เศร้าก็ตามแต่มันจะมีความทุกข์ใจมันจะมีผลงานที่ไม่ดีก็ตามแต่แต่ถ้าหากว่าเราเอามา weight กันแล้ว มันมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ ติ๊กกล้าพูดเลยว่านี่คือเก้าปีที่ดีที่สุด ในฐานะในการเป็นแฟน liverpool นะคะ มันดีที่สุดสำหรับติ๊กจริงๆเพราะว่า มันสานฝัน ของเด็กคนหนึ่ง จากที่ได้แต่ฝันหรือบางครั้งไม่กล้าฝันด้วยซ้ำว่าเฮ้ยแบบ ทีมเรามันจะดีหรือเปล่าวะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ติ๊กเชียร์ ยุคที่ติ๊กเริ่มเชียร์ติ๊กเชียร์ในยุคที่ liverpool ตกต่ำ แบบตกต่ำมากๆแค่การลุ้นแบบการลุ้น top four หรือการลุ้น top six อย่างเงี้ย การลุ้นให้ตัวเองติด top six อะ บางฤดูกาล มันยังลิบหลี่มันยังยากมากๆนะคะ แต่พอนับตั้งแต่วันที่ผู้ชายที่ชื่อว่าเยอร์เกนคล็อป ก้าวเข้ามา ในปี สองพันสิบห้า มันทำให้เรารู้สึกว่าเออ เขาสิ่งที่เขาพูดไว้สิ่งที่เขาเคยสัญญาว่า เขาจะพา liverpool ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นน่ะ ไม่กี่ปีเขาทำได้จริงๆอย่างที่เขาพูด liverpool คว้าบิ๊กเอียถ้วยแรก คว้าบิ๊กเอียถ้วยแรกใน ในการคุมทัพของเยอร์เกนคล็อปคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วปีต่อมาฤดูกาลต่อมานะคะ คือเราคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกซึ่ง เป็นแชมป์ที่ ติ๊กตั้งแต่ติ๊กเชียร์มา นี่คือแชมป์แบบพรีเมียร์ลีกครั้งแรก หรือมันเป็นแชมป์ที่แฟนๆ liverpool เนาะรอคอยกันมาเกือบสามสิบปี คล็อปก็สานฝันให้ได้ และหลังจากนั้นเรามีการคว้าแชมป์แบบเป็น double แชมป์ถึงแม้จะว่าจะเป็นแชมป์ที่ไม่ได้ใหญ่อะอย่าง เอฟ เอ คัพอย่างคาราบาวคัพเออเขาพาเราทำได้สโมสรโลกเราก็คว้าได้ นะคะ นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆขอบคุณผู้ชายที่ชื่อว่าเยนคล็อปที่เข้ามาสานฝัน ของใครหลายๆคนที่ไม่กล้าฝัน ให้เป็นจริงขอบคุณมากๆแล้วเราจะจะจำบอสไปตลอดและหลังจากนี้ เราก็มาสู้กันต่อในช่วงเวลาที่เหลือให้มันเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุด ของเยอร์เกนคล็อปและของทีมนะคะก่อนที่คล็อป จะจากเราไปเนาะและนี่คือเรื่องราวที่นำมาค่ะ